สวัสดียามเช้าครับผมแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวตลาดเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตครับบรรยากาศชาวลาวเอาสินค้าอาหารพื้นบ้านวางขายตามริมทางเลยพี่น้องบรรยากาศในช่วงเวลาหกโมงกว่าๆหลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกลินลินพี่น้องครับอาหารชาวลาวทั้งผักทั้งเป็ดไก่และก็มีกระติบข้าววางขายในตลาดเช้าเมืองเซโปนครับพี่น้องหกโมงครึ่งครับในการมาเลาะเที่ยวชมเบิ่งวิถีชาวลาวอาหารบ้านๆที่แขวงสะหวันนะเขตครับ
อ้าวไข่บักแดงอยู่เด้อจัดการ
เป็ดไข่หมดแดงผักกูดพี่น้องร้านนี้นะอาหารธรรมชาติครับผักกูดได้หลายไหมผักกูดผักขมผักหอมพี่น้องร้านนี้นะ
แดงเด้อซื้อพักเด้อผักโบผักหอมผักกาด พักซื้อพัก
ผักกาดต้นหอมมักถั่วมักหุ่งซุกครับร้านนี้นะครับ
ตามบัตรสิบ แม่ค่ะแล้วก็ลงกอง
สบายดีผักสดขนาดเลยพี่น้องผักขมต้นหอมร้านนี้นะ
วัดชีปันเอา
ป้าป่าพี่น้องงามขนาดเลยโอ้ร้านนี้พี่น้องทั้งงูสิงแล้วก็อันนี้ต่อนะว่าอย่างเนี้ยอันนี้
น้ำตาลรอบตา
โอ้พี่น้องเอ้ยอาหารธรรมชาติของชาวเมืองเซโปนพี่น้องเอ้ยงูสิงน้อยอันนี้
สิบชาวพันสิบห้า
สามพันกีบว่านี่ฮะโอ
เออชาวพันกีบ
้โดย สามพันกีบพี่น้องเฮ้ยอันนี้มันอย่างก่อนนี่นะ
ดักแด้
ดักแด้โอ้ดักแด้เนาะอันนี้ไปทอดกินเหรอวะ
เออก ล่องเท่าไหร่นี่
ดักแด้พี่น้องนี่
ก็ชิบ
กล่องละสิบพันกีบ
สองกล่องสิบห้าไม่ได้บ่ ได้อยู่เออ
โอ้ปลาพี่น้องทั้งปลาเก็ดปลาหนังครับจะเป็นปลาหน้าหนูกับปลาสกางไม่ค้านี่ขายกล่องใดไม่ค้าชินะ
สามสิบ
สามสิบพันกีบวะสองตัวนี่วะเอาแน่ซะเอาสองตัวเลยอันนี้ปลาอย่างซีมันนะ
ค่ะปลาห้อย
ปลาห้อยวะโอ้เอาสองตัวเลยไม่ค้าซื้อซื้อซื้อใส่ถุงให้เลยเอาสองถุงเลยอันนี้มียังอันนี้กระปอมวะ
เออ
โอ้กระปอมก็มีขายพี่น้องนี่ปลาหน้าหนูปีกินแซ่บมันเลยปลานี่นะไม่ค้าเงินนี่ไม่ค้าครบแล้วเนาะ
เออ
อันนี้ปลาสกางวะเนาะ
เออชาวพัน
ในสาพันกีบปลาสกางพี่น้องปลางามๆครับพี่น้องทั้งปลาสกางปลาหนังพี่น้องเลยอาหารธรรมชาติของชาวเมืองเซโปน
ใครมานั่งข้างมาสี่ขาทำอินเด้อ
แม่น้ำจากเซบางเหียนได้หลายพี่น้องเลยค่าขนาดเลย
ไม่อย่าง
ร้านนี้ครับทั้งผักสลัดทั้งทั้งผักสลัดดอกกระเจียวครับร้านนี้นะโอ้อาหารเช้าพี่น้องทอดไก่เนาะไอ้เนาะ
โดยทอดไก่
ไก่ เค เอฟ ซี ป่ะ <laughs> อาหารกินสุกปิ้งย่างครับแล้วก็มีไข่ลูกเป็ด
ซื้ออึ่งก็ไม่บ่
ป้าอึ่งก็มีขายเนาะไหมค้าเนาะ
ขาย
อึ่งมีขายถุงใดไหมค้าอึ่งอ่ะ
สองห้ามีหกมีเจ็ดโต้
โอ อึ่งจักตัวนี่แม่ไข่วะ
แม่นไม่ใคร
อันนี้อึ่งยางเนาะ
อึ่งยาง
โอ้พี่น้องนี่อึ่งยางนี่เพิ่งขายถุงละสองห้าพันกีบ
ทงสห้าสห้าโลนี่แสนห้า
นั่นนี่ อึ่งครับพี่น้องอึ่ง เดี๋ยวซื้ออึ่งซอยแม่ค้าพี่น้องไปเฮ็ดกินกินข้าวปลานะเอาถุงหนึ่งไหมคะเอาถุงหนึ่ง
ทงหนึ่งบ่
ทั้งตักตัวนี่ฮะ
มีหกโตเจ็ด
เอาเอาถุงหนึ่งโอเคเอาถุงหนึ่ง ทิปเข้าเมืองเซโปนครับพี่น้องงามหลายครับมันจะมีสีเหลืองตัดนะ โดดเด่นดีครับ อันนี้โอ้พี่น้องครับเขียดน้อยครับเขียดน้อยแล้วก็มีพวกแมงขี้นายครับร้านนี้นะ
ชื่อชอยนะกว่าผู้ถ่ายกะ
โอ้พี่น้องไอ้เขียด
ผู้ถ่ายก็ชื่อชอยนะกว่า
แมลงเนาะ กองก็ได้ขายฮะ
พันเบา
สิบพันกีบวะ
แม่น
เอาเขียดน้อยสองกองก็ได้เอาแค่นี้
โดย ค้าถ่ายดิ <laughs> ค้าถ่ายเขาชู
ค่าค่าค่อยซื้อนะเจ้าต้องแกงสุกินได้
เออเออแก
<laughs> สบายดีสาวสวย
สบายดี
<laughs> มาขายมาจากบ้านใดแม่แม่ค้า
บ้านนาบอนี่แหละ
นาบอเนาะโอ้มะพร้าวก็มีขายแม่นี่แม่
ขาย
ขายเนาะ
โดยชิ
บแทนตี <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะซื้อแบบทั้งปลาทั้งอึ่งเพชรกับข้าวกินอยู่หมู่บ้านกลางป่าธรรมชาติครับพี่น้องกินกับ ชาวลาวเขานะ
แล้วนางหามันเนาะ
ครับบรรยากาศครับ ร้านขายปลากดครับร้านนี้ครับพี่น้อง ปลากดมีอยู่พวงหนึ่งครับโดย
ได้เลย
อันนี้พักอย่างก็พักกระโดนไว้เนาะ
แม่น
ขายกองก็ได้ไหมคะ
กองกีบ
โอ้พันกีบเนาะเอายาละกองได้ไหมคะเด้อพักกระโดนกับพักติ้วเนาะ
แม่น
แกงเส้นต้มอึ่งพี่น้อง
ต้มสะอึ่ง
สูตรทางเมืองเสียปนไอ้ใบห้าพันนี่นี่
เมื่อเลอมันมีโมนมนตลอด
น้องครับอึ่งสดครับพี่น้อง ข้างไร้บรรยากาศครับ แม่ค้าอึ่งนี่ขายโลเท่าไหร่ก็ แสนหกเลยวะป้าพี่น้องเอ้ยทั้งอึ่งเผาอึ่งยางครับพี่น้อง ค่าขนาดเลยสดๆเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ฝนตกกันนะ ช่วงนี้อึ่งหลายๆที่สะหวันนะเขตครับ ข้างไร้บรรยากาศพี่น้องอาหารธรรมชาติทั้งอึ่งทั้งไก่ทั้งเป็ดครับ ทั้งขายในเซาของมื้อนี้นะขายอึ่งครับขายเป็นโลก็มีขายเป็นถุงก็มีครับ ค่าตัวเพิ่นขายซองห้าพันกีบถ้าเป็นโลเพิ่นขายโลละแสนหกครับพี่น้อง ราคาผักครับต้นหอมผักกาด ผักขมร้านนี้พี่น้อง ข้าวสารมากล้วยซุกแล้วก็มีตัวอ้นตัวหนึ่งพี่น้อง อันนี้ขายตัวเท่าไรไหมคะอ้นนะนะแสนห้านะโอ้ตัวพอดีตาแพงเนาะ ตัวแสนห้าพี่น้องนี่อ้นนะนะนี่ โอ้ข้างหลายพี่น้องเอาไปเลี้ยงนะคือขักเนาะ หน่อไม้ครับร้านนี้แดงหน่อไม้แล้วก็มีหมากน้ำนมแล้วก็มีหมากมีเอาไปแกงครับร้านนี้ครับ บรรยากาศคักหลายครับพี่น้องอาหารชาวลาวในช่วงหน้าร้อนครับเมื่อคืนนี้ฝนตกครับ กบเขียดเลยครับแหนงหน่อไม้ก็มีขายบ้างหลายเลยพี่น้องเลย แหนงหน่อไม้ครับอันนี้หน่อไร่วะเนาะแหนงไร่
ไล่น้องบง
อ๋อโดยหน่อไร่อ๋อโดย โอ้อันนี้ยังนี่อ้นวะ ปิ้งอ้นเนาะ ร้านขายปิ้งอ้นพี่น้องตัวพวกใหญ่เลยนี่
ทอยแน่
ปิ้งอ้นไข่มดแดงครับร้านนี้ครับ ของป่าอาหารธรรมชาติได้หลายครับ อันนี้มันเขียดน้อยครับพี่น้องร้านนี้เห็นนะ เขียดน้อยเขียดน้ำเต้าเขียดทรายน้ำปวดน้ำเดียวเลยโดยเขียดขาคำ เพิ่นวางขายตามริมทางเลยพี่น้องอาหารการกินนะครับ หมากน้ำนมแหนงหน่อไม้ดอกกระเจียวครับร้านนี้ครับจริงๆแซ่บๆเลย แหนงหน่อไม้ครับพี่น้อง น้องนี่เฮ้ยนอแคมว่านี่เนาะนอแคมที่ว่าเฮ็ดไม่กวาดเหรอวะ
โอเคเพื่อน กวาดมันโถยนี่
อ๋อโดยนี่ครับเบิ่งบรรยากาศชาวลาวเพิ่นขายของกันนะครับ คักขนาดเลยพี่น้องหกโมงครึ่งไปหาเจ็ดโมงกำลังคัก ของขายมันเต็มตลาดเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่อาหารแบบพื้นบ้านทั้งนั้นเลยทั้งชนเผ่าหลากหลายที่เพิ่นมาขายนะนี่ก็จะเป็นร้านขายเมนูอาหารเช้าครับพี่น้องพวกข้าวเปียก เส้นครับขายนะ สบายดี ข้าวเปียกเส้นพี่น้องสิบพันกีบเนาะโอ้พี่น้อง ข้าวเปียกเส้นสิบพันกีบต่อชุดหนึ่ง ตอนนี้เขาย่างมาฮอดซอยกลางตลาดแล้วครับพี่น้อง เมนูปลางามๆเลยพี่น้อง อันนี้พวกไหนไหมค้าปลายอนนี่
ห้าสิบ
ห้าสิบวะ
แมน
ห้าสิบพันกีบปลายอนพี่น้องปลาแซบเลยนี่นี่แล้วปลาขาวอันนี้ดิ
ตัวนี้ผู้สาวผู้ซิบ
พูดสิบพูดละซาวเนาะเอาสามพันเลย
ป่าแซ่บ
ปลาแซ่บพี่น้องเลยคักหน้าโอ้พี่น้องนี่
แม่ป่าแซ่บแต่ใช้ได้ป่าเนี่ยคุกเนี่ยห้อยเดียวนี่รถนี้นะ
โดย
ขอบใจเด้อ
โดยบรรยากาศชาวลาวเพิ่นขายปลาพี่น้องปลาน้ำเส้นบางเหียนนะวะเนาะอันนี้ลายเนาะปลาเนาะทั้งปลาลาดปลาย้อนปลาเก็ดปลาขาวพี่น้องเอ้ย เพิ่นขายปลาลาดเพิ่นขายพวงละแสนกีบ แล้วก็ปลาย้อนเพิ่นขายพวงละห้าสิบพันกีบครับพี่น้องครับพี่น้องครับนี่คือสุดยอดบรรยากาศยามเช้าครับ
แม่นี่ค่ะผู้สาวไอ้
อ๋อโดย ปลาอึ่งเผาพี่น้อง
นิดเข้ากล้องได้ไหม
อึ่งเผา
เข้าได้ไหมเลิฟ YouTube
สบายดีไปกินน้องได้บ่
เจ้าสบายดี
ต้มอึ่งพี่น้องแซ่บๆเลยคักขนาดเลยพี่น้องเองโลไหนไม่ค้าสินะ
โลแสนหก
แสนหกเนาะโอ้มันลงหลายแห้งแบบ อึ่งเผาอึ่งยางครับ ปลาครึ่งปลาในใหญ่ครับร้านนี้นะ อึ่งเผาอึ่งยางครับอึ่งเผาบนขายโลละแสนหกครับ สองร้อยแปดบาท อ๋ออึ่งเผาแสนหกอึ่งยางแสนซาวเนาะ ปลาย้อนปลาสกางปลาขาวพี่น้อง ปลาม่างก็มีครับลายแห้งแนวแซ่บนะครับ เนื้อแดดเดียวแล้วก็มีปลาครับพี่น้อง
อืมค่ะไม่เท่าแน่
ขนมวะขายจังได้ไหมคะ
อืมนี่ที่บ้านที่บ้านนะ
สิบพันวะเอาซอยอันหนึ่งนะข้าวต้มเนาะ
ข้าวต้มข้าวต้มตัด
ข้าวต้มตัด วันนี้เรามาตามหาเมนูอาหารและก็ไปกินกับชาวลาวที่หมู่บ้านชนบทครับพี่น้อง
วันนี้ก่อน วันนี้มา
ปลาขาวแล้วก็มีผักกาดครับพี่น้องครับพี่น้องบรรยากาศครับคักขนาดเลย ปลาลาด ไก่บ้านพี่น้องโอ้ไก่ตัวเป็นใหญ่เลยครับพี่น้อง
มีกล้วยซอยบ่
มะกล้วยมะสลีต้ม ปลาแม่น้ำได้หลายครับพี่น้อง อันนี้บรรยากาศครับพี่น้องเพิ่นวางขายเครื่องขายของนี่เต็มข้างทางเลยหลายขนาดเลยครับมีแนวอาหารพื้นบ้านทั้งนั้นเลยครับ ปลาแห้งปลาสดผักคะพี่น้องร้านนี้นะไปส้มป่อยก็มีขาย มะม่วงพี่น้องมะม่วงซุกขายดีขนาดเลยนะนี่ร้านนี้ขนาดนี้ ร้านขายข้าวจี่พี่น้องข้าวจี่ทาปลาแดกครับร้านนี้ กลิ่น หอมหอมพี่น้องเอ
ข้าวจี้บูฮาน
โดย ข้าวจี่ทาปลาแดก สูตรเด็ดจากเมืองเซโปนร้านนี้นะ อ๋อโดย สูตรเซโปนของแท้เลยเนาะ
คนเซปูนขายเด้ก็สุดเซปูน
โดยอ๋อโดย ข้าวจี่เซโปนครับ
จีเซปูน
โดย
ทางตัดโควิดหน้าเบาเซินนะเด้เซินได้นี่ดีนะ หน้าเบาเซิน
อึ่งก็มีครับพี่น้องร้านนี้นะนี่อึ่งเผาอึ่งยางครับขายรวมกันเลย อันนี้แม่ซุปบักมี่เนาะแม่ค้าเนาะ
อืมอันเนี้ยตรงนี้
อ๋อโดย ซุปบักมี่ครับอันนี้
แม่ก่อน
ผมมีคนกวาดซอยไปกวาดซอยเนี่ยสิซื้อซอย <laughs> อู้พี่น้องครับหอยเมืองเซโปนหน่วยใหญ่เนาะแม่ค้าเนาะ หอยใหญ่ที่เซโปนครับ
นี่ไงนี่โดยบอกไง
ป้าโถหอยแม่ค้าบักใหญ่พี่น้องเลย <laughs> พี่น้องนี่ หอยปลากับปลาน้อยครับพี่น้อง
ปลาย่อนนะ
ปลาย้อนน้อยเนาะง่ายมากพี่น้องตัวพอดีมกเนาะแม่ค้าเนาะ
พอดีมก
ไข่กองก็ได้สินะ
กองสาว
สามพันกีบเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยขนาดเลย
เห็นได้
อาคอยซื้อซอยกองหนึ่งไหมคะ
ซื้อซอยกองนึงบ่
โดย
ใหญ่เด้
อาปลาย้อนเด้อ มกกินเสียปลานี่นะครับ ตัวหอกตัวเป็นไงเลยครับพี่น้องครับ
ไปดองเขาแน่ปะ
ที่เราเดินทาง ไปเที่ยวหมู่บ้านชนบทแล้วก็ไปกินข้าวกับชาวบ้านครับพี่น้องอาหารเมนูปลาจากแม่น้ำเซบางเหียงครับทั้งปลาย้อนปลาเก็ดเอาไปปิ้งกินแล้วก็มกกินแซ่บๆเลยพี่น้องเลย หน่อไม้อึ่งกระหอกกบกระมี่ครับร้านนี้นะ อันนี้จะเป็นอึ่งน้อยครับพี่น้องจะเป็นอึ่งยางครับ เพิ่งขายโลละแสนซาวพี่น้อง กระหอกตัวบางใหญ่เลยครับ โอ้พี่น้องครับปลาครึ่งครับตัวเป็นๆเลยครับตัวนี้ขนาดนี้ตัวบางใหญ่ไหม สดๆเลยพี่น้องปลาครึ่งนะ ปลาครึ่งจากแม่น้ำเซบางเหียนมาใหม่ๆเลยครับพี่น้อง
กลางเด้อโลเซนสาวนี่
น้องได้ครับปิ้งปลาสุกินครับปลายอนซื้อมาจากตลาดสาวเมืองเซโปนครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นปลาเนื้ออ่อนจากแม่น้ำเซบางเหียนครับพี่น้องและกับหมู่บ้านนี้ก็อยู่ริมแม่น้ำ
Tao bên
เซบางเหียนครับ
ไก่
ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักที่เมืองเซโปน
ไอ้บางจ้าเลยเจมัด
อันนี้มันเมนูต้มอึ่งกับต้มเขียดน้อยใส่ สุ่ม มะขามและใส่หน่อไม้ครับพี่น้อง
ไทยนะตะจาน
เอา ไปเก่า
ลูกไม่มาได้โอ้ยแต่เชีย
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเก่งขนาดเลยข้าแต่ แฟนเนาะยังบ่มีแฟนพี่น้องยังโสด แล้วจะหาผู้บ่าวไทยให้เด้อ
แมน
เอาบ่
เอา
เอาเนาะค่าดองได้ค่าดองนะเอาเท่าไหร่ค่าดอง ค่าน้องสาว
เอาแพง
เอาซำได้ล่ะค่าดองแสนกีบวะ
ๆแมน
<laughs> แสนกีบ พี่น้องครับเฝ้าหามาด้วยครับแสนกีบค่าดองนะ ถือขนาดเลยบุญวัฒนาสาวงามบูมะกองเฮ็ด ปิ้งปลาสู่กินครับพี่น้องตัวบ่ใหญ่เลยครับพี่น้อง ตาแพงขนาดเลยทารูปขึ้นขนาดคม ครับฝีมือน้องได้ครับสาวมังกรครับพี่น้อง สาบูมังกรครับยังโสดได้ค่าดองพันกีบเมื่อกี้นะตอนที่ทำตอนที่เราปิ้งปลาเฮ็ดน่ะแสนกีบได้พอจะจิรีลดราคาให้พี่น้องเหลือพันกีบพี่น้องเลย ฟ้ามาสดๆเลย เปิดอายกล้องอ่ะเปิดก่อน อ่ะก่อนเอาเลยอ่ะเอาเอาไป โอ้ ปิ้งปลาพี่น้อง ผักหลาย ต้องแซ่บต้องฮ้อน
กินพอ
กินเยอะกินให้
กินรสเออ
ผักตัวนี้ก็เสียว
น้องสาวนี่ผักอย่างก็ ผักบุ้งอยู่วะ ผักหนามมันเนาะ
เตะ กินเด้อ
สุดยอดเมนูแซ่บอาหารบ้านๆเลยครับพี่น้อง ทั้งกบทั้งเขียดทั้งปลาพี่น้องวันนี้นะ น้องผางแซ่บบอ สาวลาวกินอึ่งครับ นี่ครับ แซ่บบ่
เห็นบ่ครับสากสิหมุนเลยเห็นบ่นี่คืออ่าฝีมือขั้นเทพครับตำลงไปแล้วสากหมุนติ้วๆเลยเห็นบ่ บ่ธรรมดา
สาว สาวเซโปนนี่เก่งตามเข้าแม่นผู้บ่าวนี่แม่นเก่งตามจอกพี่น้อง
<laughs> โอ้ยสิประมาณนั้นแหละครับผม เก่งครับ
บรรยากาศเส้นทางเข้าหมู่บ้านสุดโหดพี่น้อง ลุยป่าลุยเขาลุยลำธารตลอดเส้นทางเลยครับ ที่ลาวใต้ครับสะหวันนะเขตเซโปน สุดยอด โอ้โหเมื่อกี้เกือบหมดรอดพี่น้องลุยน้ำประมาณก็เกือบสามสิบเมตรครับเป็นห้วยนะจะมีทางผ่านห้วยผ่านลำธารครับสาย adventure เส้นทางนี้นี่ มันแน่นอน